สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยูจะมาโชว์ skill การนวดคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็นวดศีรษะ นวดต้นคอเนี่ย อย่าให้คนที่ไม่ใช่หมอนวดเนี่ยไปนวดเด็ดขาด การนวดต้นคอเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะคอจะเคล็ดได้ เพราะว่าจังหวะมันเกี่ยวกับจังหวะการกด การกดไปที่ต้นคอเนี่ย มันเป็นจุดที่ จะเกิดปัญหาได้ ถ้าสมมุติว่าไปให้คนที่เขาไม่ใช่หมอนวดไปกดอย่างเงี้ย ประสบการณ์ในการกดในการใช้ ใช้มือในการกดเนี่ยไม่มีใช่ไหม ถ้าเกิดว่า เป็นหนูทดลองไปจะเดี้ยงได้ ไม่ไม่แนะนำให้คนที่ไม่ใช่หมอนวดไปนวดต้นคอเด็ดขาดนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดู ขั้นตอนการนวดคอบ่าไหล่ในสไตล์ของพี่ยูนะ แต่ถ้ามีนางแบบนะ มีนางแบบพี่ยูก็จะทำคลิปนวดติ หานางแบบไม่ได้ ตอนนี้หานางแบบไม่ได้ เราจะทำการกด เส้นนี้นะคะ นี่ ไปที่ฐานบ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ มาที่ฐานบ่านี้นะคะ คือแนวที่ ใช้หัวนิ้วโป้ง ดันเข้าไป จุดนี้นะคะ เราอาจจะกดไปแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ยกมือเงี้ยออก แล้วก็ต่อ ต่อไปเลยค่ะ เห็นหรือเปล่าว่าเนี่ยก็จะกดแบบ แบบนี้นะคะ เนี่ย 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 นี่นะคะ แล้วเราก็ใช้ท่าอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกมือออก ข้างนี้เราก็เปลี่ยนมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ตึงมาก แล้วมือซ้าย เนี่ยเจอตรงนี้ตึงมากนะคะ แล้วมือซ้ายเราจะไม่ถนัด เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนมือ เอามือขวาช่วย เปลี่ยนมือ เพราะว่ามือซ้าย มือขวาเราถนัดใช่ไหม แรงมันจะเยอะ กดเข้าไป วัตถุประสงค์เพื่อให้ตรงเนี้ย ในจุดที่ ให้เส้นมันอ่อนตัวนะคะ เนี่ยนะคะ กดอย่างเงี้ย เอาแรงจากตัวเข้าไปที่ หัวโป้ง นางแบบที่ทำการนวดเนี่ย อันนี้เป็นครั้งที่สอง ก็จะจะผ่อนคลายขึ้น แต่ครั้งแรกนี่จะแข็งมากเลย ตอนนี้เราคลึง คลึง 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 คลึงช่วย คลึง คลึง คลึงอย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ ก็จะเจ็บเจ็บโล่งๆ เจ็บๆโล่งๆอาการที่จะรู้สึก คอคือจะโล่งแต่มันก็ต้องมีการการกดนี้ก็ทำให้เกิด เจ็บได้ นะคะ คำคำไปก็จะแบบว่าตึงๆเราก็สามารถกดได้ ด้วยน้ำหนักที่พอสมควร ไม่ใช่แบบ กดไปสุดแรงไม่ได้นะ เราต้องดูจังหวะ ต้องดูจังหวะในการกด ไม่แนะนำให้กดแบบทิ่มไปแรงๆนะ ทั่วบริเวณศีรษะเนี่ยไม่ให้กดแรง ให้น้ำหนักแต่แบบ ถ้า ห้าเนี่ยกดไปแค่ หนึ่ง หนึ่งถึงสองก็พอถ้าคะแนนเต็มห้ากดไปสองก็พอ ในกรณีศีรษะถ้าคนเป็นไมเกรนเนี่ย ก็จะเจอแบบ ส่วนที่มันตึงแถบดิงถ้าเป็นถ้าเป็นปวดฝั่งฝาฝั่งฝาก็จะตึง ก็นวดด้วยกัน อ่ะอย่างเงี้ยกดกดเบาๆ ให้ให้ก้อนเขาสลายตัวน่ะ ก้อนที่มันตึงๆบริเวณมันเป็นลักษณะตึงๆน่ะให้ให้ เส้นมันนิ่ม เรียกว่าเส้นมันนิ่มขึ้นน่ะ อันนี้อยู่ที่ประสบการณ์นะถ้าไม่มีประสบการณ์ก็ไม่แนะนำนะคะ <laughs> ในในจุดนี้นะเราสามารถใช้มืออย่างนี้นะ ใช้มือบีบอย่างนี้ได้ เราก็ อย่างเงี้ยกดแช่ไว้ มันจะแล้วก็ปล่อยมือ นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ แล้วก็ปล่อยมือ มันก็จะวูบ ตาหูก็จะโล่ง อันนี้เราจะมานวด นวดเนี่ยนวดหน้าผาก นวดคิ้ว ยืนกันยืนข้างบน นี่นะฮะ คนเป็นโรคเครียดโรคประสาทอะ นวดดี ทำให้ผ่อนคลายคลายเครียด เผลอๆก็หายหายเป็นโรคเครียดโรคประสาทได้ โรคคิดมากโรคอะไร นวดซะบ้างก็ช่วยได้เยอะ วันนี้โชคดีได้นางแบบมาเป็นแบบให้
สบายมากเลยค่ะ
แล้วแต่เราที่จะเล่นคลึงไปกระตุ้น
ถ้านอนนี่ก็คงอาจจะหลับไปแล้ว
<laughs> โชว์ก่อนโชว์ก่อน โชว์ skill การนวด โหเหอจับนวดหมด นวด หน้านวด ศีรษะนวด จำพวกนี้ช่วยในเรื่องปวดหัวปวดไมเกรนได้นะคะ แล้วก็ตึงบ่าตึงหัวไหล่ก็ ก็นวด ศีรษะนวดหน้าร่วมไปด้วย โอ้ใครมาคึงหน้าคึงหัวคึงอะไรไม่ต้อง บอกเลยว่าสบาย เบา สบายเลยอะ แล้วอย่างนี้ก็ดีนะคะเนี่ยดึงดึงอย่างเงี้ย จับขยุ่มขยุ่มดึงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขยุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ขยุ่มขยุ่มขยุ่ม จะไป กระตุ้นหนังศีรษะ
สบายมากเลยค่ะ <laughs> นางแบบชอบมาก
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราก็สามารถใช้มือ ใช้ศอกอย่างนี้ได้นะคะเนี่ยเบาๆนะคะไม่ต้องแรง
อืมใช่ค่ะไม่ควรลงน้ำหนักมากเพราะจะรู้สึกเจ็บได้
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้อาจจะ
เนี่ยคลึง
เบากว่านี้นิดนึงนะคะ
คลึงอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยก็จะ ลูกค้าจะชอบเลยท่านเนี่ย รู้จุดขยี้ขยี้ใช้ศอกช่วยไง ใช้โป้งอย่างเดียวมันเจ็บ
ค่ะ
คืออาการปวดเมื่อยเนี่ยมันเป็นพื้นฐานน่ะเป็นกันทุกคน ข้างนี้ไง
ข้างขวาใช่
เนี่ยข้างนี้เป็นก้อน
เพราะว่าเราถนัดข้างขวาถนัดขวา
เนี่ยเป็นก้อนเนี่ย เนี่ยเราก็ อันนี้ไม่ได้ใช้น้ำหนักมากนะคะเนี่ยไม่ได้
แต่ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะอย่าลงน้ำหนักมากก็เพราะช่วงแรกอาจจะยังอาจจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะถ้าคนไม่เคยก็อาจจะกล้ามเนื้อเราอาจจะอันนี้ได้ใช่ไหมคะ ถ้าคนไม่เคยเลยอ่ะไม่เคย เจ็บมากนิดนึง
มันเจ็บอยู่เพราะว่ามันเป็น เป็นเป็นก้อนอยู่เงี้ยแล้วเราไปคึงเพื่อให้ก้อนมัน
สลายใช่ไหมคะ
สลายออกอ่ะมันก็ต้องเจ็บไงเหมือนเราเป็น
อืม ค่ะ
อ่ามีเป็น อะไรเงี้ยพอเราไปโดนเนี่ยมันเจ็บอยู่แล้วไง
อืม
แต่พอเลือดมันมันเดิน คล่องอ่ะมันก็หายอาการมันก็ ดีขึ้นไม่ต้องมาปวดทรมาน ไอ้ก้อนเนี้ยมันไปขวางทางเดินของเลือดไงเลือดที่มันจะวิ่งไป
อืม
ทั่วร่างกายเงี้ยไปขวางมันก็ทำให้ปวดเมื่อยทรมาน แต่ละพอเรานวดเดี๋ยวไปเปิดทางเขาเขาก็เราก็หายอาการเราก็หายก็ ไม่เครียดไม่อะไรเงี้ย นิ่มเนี่ยแถวเนี้ยพอเรานวดแล้วแถวแถวต้นคออะไรจะนิ่มไปหมดเลย
อืม
แต่ถ้าแข็งคอแข็งแข็งเนี่ยถ้ามือไม่แข็งนะ มือไม่แข็งพอมันมันกดไม่ลง เส้นคอเส้นท้ายทอยเนี่ย เส้นคอไปท้ายทอยเนี่ย ถ้าแบบถ้านิ้วมือไม่แข็งอ่ะมันกดไม่ลงไง
ค่ะ
พวกนี้มันกดไม่ลงเนี่ย
อืม
อันนี้ก็มีอาการ อย่างที่เอียงเอียงให้ให้กล้อง เนี่ยตรงเนี้ยก็มีอาการอยู่ใช่ไหม เอียงนิดนึงอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ สะบัดมือหน่อยอย่างเงี้ย เพื่อกระตุ้นให้เขานิ่ม อย่างเงี้ย เนี่ย เป็นไง
ดีขึ้นค่ะ
อืม
โดยรวมแล้วดีขึ้น คอบ่าไหล่ก็เริ่มรู้สึกว่าเป็น สบายขึ้น
ทีนี้ขับรถขับอะไรเนี่ยสบายเลยแหละ จะดีขึ้นกว่าก่อนเยอะ เป็นไงคะ
สบายมากค่ะดีขึ้นมากเยอะเลย
บอก บอกบอก
ดีขึ้นมากเลยค่ะนวดแล้วผ่อนคลายจริงๆดีอย่างไรคือเบาขึ้น
ดีอย่างไร เบาตรงไหน
เหมือนเบาในส่วนของคอ
อ่า
บ่าแล้วก็ไหล่ที่จะเคยหนักตึงใช่ไหมคะแล้วบางบางทีนี่มีอาการอาจจะมีเจ็บด้วย แต่พอได้นวดผ่อนคลายตรงนี้แล้วเออกล้ามเนื้อ หรือว่าส่วนที่เคยเออยึดติดหรือแข็งนี่ก็จะเบาขึ้น รู้สึกเหมือนเออ เลือดหรือการไหลเวียนตรงนี้เดินทางได้ดีขึ้น
อืม
เพราะบางทีขึ้นอยู่กับการการใช้งานของเราด้วยอะค่ะถ้าเราเนาะใช้งานไม่ถูกท่า ก็อาจจะ เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น รู้สึกผ่อนคลายมาก
อันนี้เอาเสียง
ค่ะ
<laughs> เอาเสียงดังเฉยๆ ค่ะ
โอเคขอบคุณหมอยูมากค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็โชว์ skill การนวดบ่าคอศีรษะ มีลูกเล่นอีกเยอะ ในการนวดบ่าคอ ศีรษะ เดี๋ยววันหลังจะมาต้องสมัครรับ หัวหุ่นก่อน ที่จะเป็นนางแบบในการนวด ตอนนี้หาไม่ได้ ได้มาคนเดียวก็เอาเอามา present ก่อน ก็คือว่าเขาปวดศีรษะ ถ้าปวดศีรษะเป็นไมเกรนก็ จับไปเงี้ย มันจะสะดุด มันจะไม่นี่อ่าถ้าถ้าไม่เป็นเขาก็ไม่เจออะไรนะ แต่ถ้าเป็นไมเกรนเนี่ย ข้างหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นลำเป็นก้อนขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นไปถึง จุดที่ที่ขึ้นไปเนี่ย แถวกลาง แถวกึ่งกลางกะโหลกอะไรเงี้ย มันจะ มันจะไม่เหมือนกันไง เวลาเราแก้เราก็ใช้ เนี่ยใช้นิ้วเนี่ยขยี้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  แต่ถ้าเรากดไปแรงๆนี่นะ มันจะแบบ มันจะ มันจะรู้สึกมันตื้อๆหัวน่ะ ไม่ไม่แบบโล่งนะ แต่ถ้าเราแบบไม่ต้องแรงมากมันจะ มันจะ คือไม่ไม่ไม่ถึงทิ่มนิ้วไปที่ที่ศีรษะน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทิ่มนะ เราใช้ไม่ต้องแรงมาก เราสามารถเล่นอะไรเงี้ย ทั่ว ทั่วศีรษะเลยอะเล่นไป ขยี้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 อะไรเงี้ย ทั่วศีรษะเลย แล้วก็แถวคอแถวอะไรเงี้ย เล่นได้เยอะ วันนี้ก็โชว์โชว์ไปแค่นี้ เดี๋ยว ถ้ามีนางแบบไว้จะมานวดหน้า โชว์ skill การนวดหน้า ค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ กดกระดิ่งติดตาม